ช้าก่อนนะครับ
ของพระคุณท่านรองประธานสมาพันธ์จักรยานแห่งเอเชีย
รองประธานสมาพันธ์จักรยานแห่งเอเชียหัวหน้าส่วนราชการผู้จัดการทีมผู้ฝึกสอนนักกีฬาในนามของจังหวัดสุพรรณบุรีผมรู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งที่มีเกษตรกรรมศูนย์ล้ำประวัติศาสตร์ทุกประการและขออาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ซึ่งเป็น หัวหน้าผู้ตัดสินที่ประธาน
การแข่งขันอย่างเป็นทางการ สัญลักษณ์กิจกรรมของสมาคมกีฬาจักรยานจังหวัดปีสองพัน นายวรวิทย์ยาวแสงปลัดจังหวัดสุพรรณบุรี ท่าน นายนพคุณสุนทร นางสาวสมจิตนามพาประเทศไทยจังหวัดสุพรรณบุรี
เอาละครับมานะครับต้องขอกำลังใจกับท่านผู้ชมนะครับนะ ในสองรอบสุดท้ายครับ
Noah Alisha M S N Anis Amira Malaysia Moli Asia Chin Yun
รอดหรือร่วงรอดหรือร่วงครับโอ้โห ครับ มาแล้วครับเรากำลังขึ้นไปนะครับใจสุธาสาวิทครับทางนี้ครับ
Bakhtiar from Uzbekistan. Ladies and gentlemen, the gold medal goes to Jai Angsuthasawit from Thailand. The silver medal goes to Shi Feng Tang from Chinese Taipei. And the bronze medal goes to Jae Suk Oh from Busan, South Korea.